เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ นะ Facebook นี่ก็กดติดตามกดชื่นชอบกดกดไลค์กดติดตาม กด See First มันจะเด้งมาส่วนอ่า YouTube ก็กดท่านี้ก็ Subscribe สิระเจนจาคะก็ยัง ไม่หมดเวรหมดกรรม นะสิระฟังอยู่นะครับยังไม่หมดเวรหมดกรรมนะคุณสิระ <laughs> พูดถึงเรื่องนายสิระนี่ก็หลายเรื่องนะ ตอนนี้ก็โดนเสรีพิศุทธ์หรือพี่เสรีผมเนี่ย นะครับเตรียมสอยออกจากความเป็นสสนะรวบรวมรายชื่อได้มาหกสิบสองคนลงชื่อกันไปยื่นยื่นประธานชวนประธานชวนส่งศาลรัฐธรรมนูญทำไปทำมานะสิ่งที่ไม่คาดฝันไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น มีสสเพื่อไทยประมาณสิบสองคน ถ้าตัวเลขจำผิดขออภัยด้วยนะถอนตัวไป พี่เสรีก็เป็นไงอ่าตกใจเลยไม่มีใครโทรมาแจ้งเลยทำให้ชื่อไม่ครบสิระก็รอด นะ ชนะฟาว เพราะเสรีพิศุทธ์นี่ รวบรวมชื่อสสไม่ถึงหนึ่งในสิบ นะไม่ถึงหนึ่งในสิบถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะอ่าสี่สี่สี่สิบแปดจุดเจ็ดหรืออะไรสี่เจ็ดจุดแปดอะไรประมาณนี้ นะครับ นะประมาณนี้ตัวเลขจำไม่ได้ไม่ถึงหนึ่งในสิบของอ่าอ่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีอยู่ในสภา ก็ตกมาตายสิระก็รอดผมโทรไปถามนายสิระนายสิระบอกว่า รอดแล้วนายสิระรอด รอดครับเพราะอะไรชื่อไม่ครบ เมื่อวานนี้พี่เสรีให้สัมภาษณ์นะไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก ตัวเองผมไม่ได้ดูหรอกครับแต่ผมติดตามข่าวเมื่อวานไม่ได้ยุ่งก็สรุปใจความสำคัญว่า มีสสถอนชื่อไปมีสองคนลายเซ็นไม่เหมือนแล้วก็ถอนไป นะครับ พี่เสรีก็ตั้งคำถามว่าสสที่ถอนชื่อไปเนี่ย นะไม่รู้ว่าไปรับเงินหรือเปล่า นะหรือกลัวโดนข่มขู่จากนายสิระว่าจะฟ้องร้องหรือไม่อย่างไรก็ตั้งคำถามไปสองประเด็นพอตั้งคำถามปุ๊บสสเพื่อไทยถูกด่าเละเลย เละเลยครับสสผู้หญิงสองคนที่ถอนตัวไปนะ ที่พี่เสรีไปตั้งคำถามว่าเฮ้ย รับเงินรับทองหรือเปล่าหรือกลัวโดนขู่หรือกลัวตายเป็นสสทางภาคอีสานผู้หญิงสองคนต้องรีบออกมาแถลงข่าวว่า นะหนูเป็นสสอีสานไม่กลัวตาย พร้อมตรวจสอบถอดถอนนายสิระเหมือนเดิม เข้าใจผิด ไม่ได้รับเงินไม่โดนข่มขู่ นะครับ โดนด่าเละเพื่อไทยวานต้องออกแถลงกงแถลงการสุดท้ายก็ เขาก็เท่าที่ผมติดตามข่าวนะจริงเท็จยังไงไม่รู้เขาบอกว่าตอนตอนที่ลงชื่อไปเนี่ยมันยังไม่มีมติพรรค นะลงชื่อไปยังไม่มีมติพรรคก็เลยกลัวก็เลยถอนตัวอะไรทำนองนี้ตอนนี้มีมติพรรคเรียบร้อยแล้วต้อง ร่วมมือกับ พี่เสรี ร่วมมือกับก้าวไกลร่วมมือกับพรรคฝ่ายค้านก็เดี๋ยวจะไปลงชื่อใหม่แล้วก็ไปยื่นคำร้อง ต่อประธานชวนแล้วก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญใหม่คราวนี้ก็อ่า สิระเจนจาคะก็ยัง ไม่หมดเวรหมดกรรม นะสิระฟังอยู่นะครับยังไม่หมดเวรหมดกรรมนะคุณสิระ <laughs> เสรีก็เอาต่อไม่ยอม กัดไม่ปล่อยก็ไปดูกันต่อไปว่าพอยื่นไปแล้วเนี่ยคราวนี้จะชื่อครบ นะ ใครจะยกหูโทรศัพท์ไป ให้สสเพื่อไทยถอนชื่อหรือเปล่าไม่รู้นะนี่เขาแซวกันเล่นนะไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องจัง นะก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญไปว่านะจะส่งใหม่อีกครั้งนึง ตีความว่าสิระจะหลุดจากความเป็นสสไหมเพราะเคยโดนจำคุกเมื่อประมาณปี ศาลแขวงปทุมวันคดีฉ้อโกงมาตราสามร้อยสี่สิบเอ็ดตามข่าวนะจริงเท็จอะไรไม่รู้ นะประมาณปีสามสี่สามห้าผมเคยโทรถามนายสิระเขาบอกเป็นคดีเก่าสมัยนั้นเขายังไม่ได้มาเล่นการเมืองเลยปีสามสี่สามห้าเนี่ย นะนะครับเขาเพิ่งมาเป็นสสได้ไม่นาน ตอนนั้นก็เป็นนักธุรกิจแล้วมันล้มเหลวแล้วมันเจ๊งเขาบอก เขาก็โดนศาลพิพากษาเนี่ยนะคดีฉ้อโกงเขาก็ยอมรับ แบบลูกผู้ชายนะครับก็ดูกันต่อไปว่าถ้ายื่นใหม่คราวนี้แล้วเนี่ยจะมีสสไปถอนชื่อไหม นะครับแต่เพื่อไทยเขายืนยันว่าไม่มีใครรับเงินรับทองนะครับก็อย่าไปใส่ร้ายเขาเลยส่วนไอ้ที่เขาบอกว่าเขาไม่เคยรับเงินไม่เคยโดนขู่เนี่ย ใครจะเชื่อไม่เชื่อกันแล้วแต่พี่น้องประชาชนเหมือนกัน นะแล้วแต่พี่น้องประชาชนนะเชื่อไหมครับว่าสสเพื่อไทยที่โดนที่ถอนชื่อไปเนี่ย สิบสองคนเนี่ยไม่ได้รับเงินรับทอง นะไม่โดนโดนขู่ พี่น้องเชื่อไหมก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่อยากไปยืนยันอะไรต่างๆเดี๋ยวก็ได้รับหมายศาล นะครับนะเพราะทุกวันนี้ก็ ไอ้คนดังๆอะไรก็จะข่มขู่ฟ้องร้องผมก็อยู่เรื่อยก็จัดรายการก็ต้องระวัง นะครับเข้าใจนะฮะต้องระมัดระวังก็แล้วแต่พี่น้องเชื่อไหมล่ะ นะเสรีก็สงสัยเนี่ย ว่ามีรับเงินรับทองหรือเปล่าถอนชื่อกับโดนขู่หรือเปล่าหรือกลัวตายหรือเปล่านะ แต่สสเพื่อไทยเขาออกมาแล้วนะเขาบอกว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยเขาไม่กลัวตายลูกอีสานสสผู้หญิงสองคนเนี่ยไม่ต้องเอ่ยชื่อก็หรอก ไปหาดูตามข่าวไปสืบไปค้นเอง นะส่วนพี่น้องประชาชนจะเชื่อไม่เชื่อระวังนะครับการเป็นสสฝ่ายค้านเนี่ยถ้าคุณปอดแหก นะแล้วชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกเนี่ยระวังนะครับ สังคมก็จะเสื่อมศรัทธา เพราะว่าโซเชียลเดี๋ยวนี้มันไวมันตรวจสอบอะอะไรว่าไปตรวจสอบการทุจริตและถอนชื่ออะไรเงี้ยสังคมเริ่มตั้งคำถาม รับเงินหรือเปล่ารับกล้วยหรือเปล่า นะ เพราะฉะนั้นนี่สมัยนี้มันมันมันต้องต้องระวังนะครับ การเป็นอ่าสสอะไรเนี่ยจะชักเข้าชักออกนะ นะวันนี้เสื้อเหลืองพรุ่งนี้เสื้อแดงอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันกระทบต่อความน่าเชื่อถือเพราะนั้นก็ฝากไว้ นะครับวันนี้เสื้อแดงพรุ่งนี้เสื้อเหลืองวันนี้อยู่ฝ่ายค้านพรุ่งนี้ไปอยู่ฝ่ายรัฐบาลกลับไปกลับมา พูดจาก็ จำคำพูดตัวเองไม่ได้ความจำเสื่อม หลายๆเรื่องเหล่านี้มันจะทำให้ประชาชนจะเสื่อมศรัทธา นะการวิพากษ์วิจารณ์นักการเมือง บุคคลสาธารณะทำได้ นะครับทำได้เสมอนะฮะ นะเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ นะ ได้เต็มที่ไม่มีปัญหาอะไร เนี่ยถ้าเราดูพฤติกรรมแล้วนี่ท่าทางจะแปรพักนะ นะคราวก่อนอยู่เสื้อแดงตอนนี้จะไปเสื้อเหลืองเนี่ยเราก็สามารถวิจารณ์ได้เพราะอะไร เพราะมันเป็นสิทธิ์ของประชาชนในการวิพากษ์วิจารณ์บุคคลสาธารณะ นะครับนะมันไม่มีความผิดอะไรนะไม่มีความผิดพรบคอมพิวเตอร์ไม่ผิดหมิ่นประมาทนะครับเราอย่าไปซีเรียสอะไรเราสามารถวิจารณ์ได้ วิจารณ์สวก็วิจารณ์ได้ วิจารณ์นายสิระวิจารณ์เสรีพิศุทธ์วิจารณ์เพื่อไทยวิจารณ์พลังประชารัฐวิจารณ์ได้ครับ นะถ้าเราเป็นบุคคลสาธารณะเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยเราทนคำวิจารณ์ไม่ได้พูดหยาบๆพวกเองก็ลาออกไปครับ นะไม่ใช่ว่าโดนวิจารณ์เสร็จจะฟ้องร้องจะแจ้งความจับพวกนี้เขาเรียกว่าพวกกระจอกใจแคบ เราเป็นบุคคลสาธารณะ นะถ้าผมวิจารณ์หรือใครวิจารณ์แล้วนะคุณไม่พอใจคุณไม่เห็นด้วยคุณก็ชี้แจงครับหรือโทรมาชี้แจงกับผมก็ได้อะไรก็ได้ นะครับเพราะนั้นน่ะนะบุคคลสาธารณะใจต้องกว้าง ไม่ใช่เป็นไอ้ขี้เปียก นะพอวิจารณ์หน่อยก็จะไปแจ้งความจับนะแบบนี้เขาเรียกว่ากระจอกนะนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่านะครับตอนนี้คนดูอยู่ทางไหนนะ YouTube ก็ สี่พัน กว่า Facebook เกือบสามเกือบ สามพัน <coughs> นะครับก็ประมาณเท่าไหร่ อ่าประมาณ เจ็ดพัน คนของเราเนี่ยคนดูกระจายไปเยอะ ยูทูบเบอร์ไปอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเพราะรายการเราเนี่ยเป็นการรายการวิเคราะห์การเมืองรายการเดียวที่มีคนดูมากที่สุด รายการอื่นไม่ค่อยมีใครดูหรอกครับ และผู้ดำเนินการก็ติดคุกติดตารางไปแล้วเหลือผมคนเดียวที่ยังไม่ได้ติดคุก การพูดการจาก็ต้องระวังเพราะว่าอะไร เพราะพอวิพากษ์วิจารณ์เดี๋ยวนี้พวกนักการเมืองไทยเริ่มแบบใจแคบ นะปอดแหกพอวิจารณ์หน่อยจะแจ้งความจับอย่างเดียวนะ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะ นะครับส่วนใครจะไปแจ้งความจับผมอะไรก็ตามสบายผมก็คงไม่ได้ห้ามเป็นสิทธิ์ไปผมก็สู้คดีไป นะผมมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ในพวกที่เปลี่ยนสีหรืออะไรต่างๆแล้วเนี่ยถ้าผมอยากวิจารณ์ผมก็วิจารณ์เป็นสิทธิ์ของผมหนึ่งเป็นสื่อมวลชนสอง นะเป็นประชาชนวิจารณ์ได้ แล้วผมก็ไม่ชอบอะไรพวกเปลี่ยนสี ไม่ว่าใครทั้งนั้นไม่อยากจะเอ่ยชื่อ นะครับบางคนเนี่ยนะ เป็นนักการเมืองเป็นนักเคลื่อนไหวเนี่ยเอ่ยชื่อแล้วก็ไปโอ้โหวิจารณ์ไม่ได้ รับไม่ได้สวบางคนก็รับไม่ได้ นะเราก็ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงคุณจะมาเป็นสมัยสว นะประชาชนเขาด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองเป็นสภาปรสิต ประธานสวก็บอกเป็นหัวตอรอออเดอร์หมายถึงคิดเองไม่เป็นต้องรอออเดอร์จากนายกหรืออะไรต่างๆ ประชาชนก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ได้ทนไม่ไหวก็ลาออกไป นะกินเงินเดือนภาษีพวกผมและพวกกูนี่แหละ ก็วิจารณ์ได้อะสวทุกวันเนี่ยผมถามว่ามีประโยชน์อะไรกับประเทศชาติเงินเดือนเดือนละแสนกว่านะเงินเดือนพวกนี้เป็นภาระต่อภาษีของประชาชนไหม นะครับควรจะเอาเงินเดือนพวกนี้มาช่วยโควิดดีกว่าไหม ตอนนี้ ดูแลด้วยตอนนี้คนดูอยู่ทาง YouTube เท่าไหร่ครับ ห้าพัน กว่าคน Facebook สามพัน กว่า นะครับนะนะ TikTok อีกส่วนหนึ่งนะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ นะ Facebook นี่ก็กดติดตามกดชื่นชอบกดกดไลค์กดติดตาม กด See First มันจะเด้งมาส่วนอ่า YouTube ก็กด Subscribe กดกระดิ่ง นะตอนนี้คนตามเราก็ประมาณเกือบเกือบหนึ่งล้านสองแสนคนเยอะนะ คนตามเราเยอะนะครับล้านกว่าคนพูดทีนี่ผวากันไปแถวนักการเมืองอ่ะใครก็แล้วแต่ที่ผมพูดเนี่ยสะดุ้งกันมาโอ้โห โดยเฉพาะไอ้พวกสันหลังหวะ ไอ้พวกขี้โกงไอ้พวกชั่วช้าทั้งหลายเนี่ยพอผมพูดทีสะดุ้ง เพราะอะไรคนฟังนะเป็นล้าน ไม่รวมถึงยูทูบเบอร์ที่กระจายกระจายไปตัดต่อคลิปอะไรอีกมากมายมหาศาลเนี่ย นะรายการเราเนี่ยด้านวิเคราะห์การเมืองนี่ถือว่าเบอร์หนึ่งแล้วไม่มีใคร คนดูเท่าของเราแล้ว นะครับ อ่า นะครับอืมอ่ะเดี๋ยวดูกันต่อนะครับมีข่าวสารอะไร อ่าที่น่าสนใจนะครับอืม อืมนะครับเดี๋ยวสักครู่นะ เรื่องต่อไปครับเรื่องลุงพลป้าแตนไปแล้วนะครับเครื่องจับเท็จไปแล้วปารีณาไปแล้วถอดถอนสิระไปแล้ว